ค่ะ คลิปนี้ก็จะถ่ายเป็นแนวตั้งนะคะ9ต่อ 16 เพื่อจะได้เห็นข้อมูลชัดเจน อัปเดต Facebook ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันหรือยัง เพราะว่าตอนนี้ Facebook ก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ล่าสุดตอนนี้ยอดรายได้สุทธินะคะเขาก็จะย้ายมาไว้ตรงข้อมูลการแสดงผลนะคะ จะดูง่ายขึ้นตรงช่องประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนาะเรากดเข้าไปตรงแดชบอร์ดนะคะ ก็จะเข้าไปเจอ 4 ช่องนะคะ ก็คือ impression การเข้าถึงการมีส่วนร่วมจำนวนผู้ติดตามยอดสุทธินะคะ จะอยู่ใน 4 ช่องนั้นเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือช่องการมีส่วนร่วมเนาะช่องที่ 3 เขาจะเอาตรงนั้นออกไปนะคะ แล้วก็เอายอดรวมสุทธินะคะ รายได้ทั้งหมดเนาะซึ่งแต่ก่อนจะอยู่ด้านใน อยู่ด้านในลึกๆเลยนะ ถ้าเรากดเข้าไปนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องมือรายได้ที่ได้จากดาวเนาะแล้วก็คลิปสั้นเรียว คลิป stream การถ่ายทอดสดนะคะ รายได้จากตรงนั้นล่ะค่ะที่เขาจะย้ายมาเป็นยอดสุทธินะคะ ยอดรวมสุทธิเอามาไว้ในช่องการมีส่วนร่วมเนาะซึ่งตอนนี้ช่องการมีส่วนร่วมเขาก็ไม่มีแล้วนะคะ จะเป็นยอดรวมสุทธิแทนเนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปดูนะคะ แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะติดตาม Facebook เนาะข้อมูลข่าวสารแล้วก็ท่านก็น่าจะรู้แล้ว แต่ว่าบางท่านยังไม่รู้เนาะก็มาแบ่งปันแล้วก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ ดูแดชบอร์ดกดเข้าไปเลยค่ะ นี่ก็จะมาหน้าถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องประสิทธิภาพ การเข้าถึงการรับชมวิดีโอ การมีส่วนร่วมเนาะการมีส่วนร่วมตรงดาวเนี่ยค่ะ ตรงดาวตรงนี้ก็คือเขาจะเอารายได้ยอดสุทธิเข้ามาไว้ตรงนี้นะของหลายๆท่านบางท่านก็จะเป็นโฆษณาใน stream ไหมเนาะแต่ของท่านยังไม่พอนะคะ ยอดรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นดาวนะคะจำนวนผู้ติดตามนะคะ จะอยู่ในช่องที่ 4 นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ Facebook นะคะที่อัปเดตล่าสุดตอนนี้เนาะข้อมูลแสดงผลรายได้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ของเพื่อนๆ ช่องของเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างเนาะของท่านยายพรก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ ตรงดาวเนาะปึ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลแยกย่อยรายได้นะคะเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีการถ่ายทอดสดนะคะ ถ้าเราได้ถ่ายทอดสดเนาะก็จะมีรายได้ขึ้นมาให้แสดงให้เห็นเนี่ยค่ะ ของท่านยายพรขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆเรียวนี่ก็คือยังไม่ผ่านนะคะ คลิปสั้นเรียว คลิปสั้นริว อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอคลิปวิดีโอนะคะ stream เนาะคลิป stream คลิปยาว stream รูปภาพโบนัสนะคะก็ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นเนื้อหายอดนิยมมีอะไรบ้างนะคะ เนื้อหายอดนิยมเนื้อหาทั้งหมด รายได้ก็จะแสดงอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าถึงเนาะลองกดเข้ามาดูก็จะเป็นการเข้าถึงในคลิปต่างๆของเรา ของท่านยายพรก็จะผ่านดาวโฆษณาใน stream โปรแกรมสมาชิกนะคะ แล้วก็ได้โบนัส มาด้วยก็คือโบนัสประสิทธิภาพจากภาพนิ่ง เหลือคลิปเรียวคลิปเรียวคลิปรีวนะคะ ที่ยังไม่ผ่านนะของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้ก็ มาแบ่งปันนะคะ ทุกคนเนาะลองกดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมอัปเดต Facebook ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะเพราะว่า Facebook ก็จะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนานะคะ ซอฟต์แวร์เนาะพัฒนา Facebook ให้มีสิ่งดีๆเข้ามานั่นแหละนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆหลายๆท่านที่ยังไม่ได้กดเข้ามาดูอย่าลืมอัปเดต Facebook นะคะ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ ไปเช็คดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ